นี่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้คุณย่า จะมาชวนทำน้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะแซ่บๆนัวๆเอาไว้ ทำน้ำจิ้มลูกชิ้นไว้ก่อนวันหลังคุณย่าจะมาชวนทำลูกชิ้นชุบแป้งทอดเนาะก็เลยชวนทำน้ำจิ้มลูกชิ้นให้รู้สูตรไว้ก่อน สูตรคุณย่าไม่มีอะไรเลยค่ะน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลปี๊บแต่ย่าใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะแล้วก็น้ำกระเทียมดองแล้วก็ใส่กระเทียม อันนี้หัวใหญ่ปกติย่าก็ใส่หกเจ็ดหัวค่ะแล้วก็น้ำเปล่าเดี๋ยวย่าใส่สูตรไว้นะคะที่ใต้คอมเมนต์เอ ใต้ลิงก์นะคะแล้วก็ แบะแซย่าจะใส่นิดนึงแบะแซเพื่อให้เขาเหนียวโดยไม่ต้องเคี่ยวน้ำตาลให้เหนียวถ้าเราเคี่ยวน้ำตาลให้เหนียวเนี่ยเขาจะเหนียวมาก เหนียวเอ้ยจะหวานมาก ถ้าเรารอให้น้ำตาลเขาเหนียวนะเขาจะหวานมากเราจะเอาแบะแซช่วยให้เขาเหนียวเพื่อไม่ให้เขาหวานมากนะคะแล้วก็ น้ำมะขามเปียกเกลือค่ะแล้วก็ย่าจะใส่น้ำส้มสายชูตัดรสไม่ให้เปรี้ยว ไม่ให้เปรี้ยวน้ำมะขามอย่างเดียวเพราะว่าอยากจะให้เขาแหลมนิดนึงแต่ว่าย่าจะใส่สุดท้ายเพราะว่าย่าจะลองชิมทั้งหมดก่อนเพราะว่าน้ำกระเทียมเขาก็เปรี้ยวนะคะน้ำมะขามเขาก็เปรี้ยวดูซิว่าเขาจะเปรี้ยวแค่ไหนถ้าเกิดว่าเขาเปรี้ยวยังไม่ถึงย่าก็จะใส่นิดเดียวถ้าเกิดว่าเขาเปรี้ยวน้อยย่าก็จะใส่เยอะ นะคะอ่าส่วนพริกนะคะย่าจะใส่กระเทียมกระเทียมจีนไป หกเจ็ด กีบนะคะแล้วก็พริกยี่สิบเม็ดอ่าเพื่อนๆไม่อ่าใส่แค่นี้ก่อนแล้ว ถ้าเกิดไม่เผ็ดเราไปตัดด้วยพริกทอดอะค่ะเนี่ยพริกทอดย่าคั่วย่าทอดพริกไว้กลัวไม่กรอบก็เลยใส่ถุงนะคะเดี๋ยวเราจะไปตัดด้วยพริกทอดเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้น้ำจิ้มเขาเองเผ็ดสมาชิกในบ้านทุกคนไม่ทานเผ็ดหรือว่าถ้าเราทำขายทุกคนลูกค้าเขาก็ไม่ทานเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยคนไหนเผ็ดมากเราก็อาจจะแยกหม้อเผ็ดน้อยเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเบสค่ะเป็นเบสคือกลางๆนะคะเดี๋ยวเราก็ปั่นเลยค่ะปั่นแล้วเดี๋ยวเราไปเคี่ยวกันเนาะ อ่ะพอละ เกลือย่าก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ เคี่ยวเขาไปให้ออกรสออกชาติพร้อมกันเลยค่ะ น้ำตาล ปล่อยเขาเคี่ยวไปเลยค่ะ แค่นี้หน้าตาก็เผ็ดน่าดูแล้ว ค่ะ ย่าชิมรสแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้ยังเหนียวเหนียวก็เขาก็เหนียวได้แล้วอะค่ะย่าจะใส่เอ่อ แบะแซเพิ่มนะคะ เดี๋ยวต้องเอาช้อนนะคะ จุ่มน้ำก่อนค่ะแล้วก็ตักแบะแซ นี่ค่ะ เราเห็นข้าวเหนียวขนาดนี้นะคะแต่ว่าพอเย็นแล้วเขาจะเหนียวมากกว่านี้นะคะ ย่าจะชิมนะคะ ชิมได้รสแล้วเราก็จะปิดไฟเลยค่ะ เพื่อนๆเอารสที่เราต้องการนะคะ รสเนี้ยชื่อจริงก็ใช้ได้เลยค่ะแต่ว่าบ้านย่ากินเปรี้ยวแหลม ค่ะ ย่าปิดเตาแล้วค่ะ นี่นะคะ ย่าตั้งแต่ตั้งเตามาย่าเคี่ยวประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็ความเหนียวความหนืดอ่าเดี๋ยวเขาจะหนืดกว่านี้นะคะแล้วรสชาติ ดูไม่ยากนะคะความเหนียวความหนืดก็คือเป็นที่เราต้องการ พอเขาเย็นแล้วเขาจะเหนียวกว่านี้อีก อีกมากค่ะแล้วก็ เราความเหนียวความหนืดเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับรสชาติที่เราพอใจนะคะพอเราชิมแล้วว่าเปรี้ยวขนาดนี้เค็มขนาดนี้โอเคเราพอก็คือพอเลยแล้วก็ใส่แบะแซเลยค่ะโอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะน้ำจิ้มลูกชิ้นย่ากับลูกชิ้นทอดเอ่อลูกชิ้นที่ย่ามีในบ้านนะคะไม่ได้ไปสรรหามาแล้วก็ย่าทำเอ่อ ก๋วยเตี๋ยวทานเมื่อเช้านี้นะคะ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาแล้วก็มีลูกชิ้นกุ้งที่ย่าทำย่าก็เลยมาเสียบทอดเลยก็เลยก่อเหตุทำน้ำจิ้มลูกชิ้นซะเลยเนาะแล้วเดี๋ยววันหลังย่าทำลูกชิ้น เอ่อชุบแป้งทอดให้ดูนะคะ ย่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ย่าเนาะเดี๋ยวย่ามีคลิปใหม่ๆมาให้ดูเนาะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ